เปิดข้อความหนุ่มดังโปรไฟล์ดีที่เคียงข้างให้กำลังใจเบสตลอด คนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้เบสรักวนีคำสิงห์หลังเจอคุณพ่อสมรักคำสิงห์มีข่าวเช้าที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากในตอนนี้ โดยทางด้านสาวเบสได้ออกมาเปิดใจแล้วครั้งแรกโดยเผยว่าตนขอโทษแทนคุณพ่อ คุยกับพ่อแล้วก็เหมือนในข่าว ส่วนตัวได้บอกกับพ่อไปว่าถ้าพ่อผิดก็ต้องยอมรับผิด ก็ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราทำผิดก็คือผิด สุดท้ายถามว่าเชื่อใครไหมตนตอบตรงๆว่าไม่ได้เชื่อใครเลยรอดูดีกว่า หลังจากบทสัมภาษณ์เผยแพร่ทั่วโลกออนไลน์ทางด้านหนุ่มชื่อดังที่ตอนนี้กำลังตามจีบสาวเบสอย่างหนักและเป็นผู้ได้รับคะแนน ยี่สิบ เต็ม สิบ จากสาวเบสมาแล้ว อย่างหนุ่มแพทริก ปวริศก็ได้เคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจสาวเบสบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คำสิง family ครับงานนี้แฟนคลับต่างคอมเมนต์ต่อจำนวนมากต่างใจฟูที่หนุ่มแพทริกคอยเป็นกำลังใจและอยู่เคียงข้างไม่ห่างอาทิใจฟูพร้อมสาดอิโมจิรูปหัวใจใจฟูเลยค่ะ daddy วาก้า daddy คือที่สุดฝากดูแลหม่ามีด้วยนะคะโอ้ยน่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะขอบคุณที่งานวันนี้เป็นกำลังใจให้น้องตลอดนะคะใจฟูมาก safe zone ที่ดีของน้องเบสกำลังใจที่ดีของน้องเบส daddy คือไมโครเวฟของน้องใจน้อยมันได้กำลังใจที่ดีของน้องเบสอยู่เป็นกำลังใจและเป็นรอยยิ้มให้น้องเบสตลอดไปเลยนะน้องแพทริกขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างนะคะ daddy อยู่ข้างๆหม่ามีตลอดไปนะคะ daddy และอีกมากมายนั่นเองค่ะและมั่นใจค่ะว่าน้องวาก้าก็จะเป็นกำลังใจให้หม่ามีเบสคำสิงเสมอเพราะตอนนี้ก็ดูเข้มแข็งมากเพราะมีหนุ่มแพทริกคุณแม่อ้อยและน้องโบ๊ทคอยอยู่เคียงข้างนั่นเองค่ะเป็นกำลังใจให้สาวเบสและครอบครัวคำสิงนะคะขอขอบคุณเบสคำสิงและแพทริก ปวริศ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ